Qué bien, eh, bueno, Ay, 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 ay. Mira, mira. ¡Ay, mira, mira, ¿no? lo abané! ¡Lo abané! <laughs> <laughs> ¡Ao! Venga, fuerte. ¡Ao! Fuerte, me chela, vesela! Bueno, sí. Venga, vestida! Así es! Uy, lo abané, la bonara, ¿eh? Eres un vagoneta, venga el bicho. No, no, no toques, no toques. Sí, déjale, no toques, venga. venga. มานะมานะตอ่นนญ้าแล้วตอนนี้แล้วพอนะไปดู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 ตอนนี้ญาบวกกาขึ้นญ้าบวก้าขึ้นลูกญ้าบวกกาขึ้นโอี่ช้อยเอาขึ้นมาเสียตัวนะขี้ช้อยเอาขึ้น กิช่ยเอาขึ้นมาเสร็จโอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วย่าขึ้นมาได้บอกให้พ่อมาบ่นมันอยู่บ่นแม่เนี่ยอ่าสิสินสิสิ่ละพูดะเปอนะสิสิเนี่ากระบน่ยเด้อเนี่นะกิจกรรมยางว่าง โอ้ยวาโปวาโปอโ้ยฝุ่นมาดามมาดามไอ้ไอ้ไม้มาไอ้ยายยายยาโอ้ยจิบไปออกกําลังกายตั้งแต่ท้องท้องแล้วอันท้องจะแก่ก่อนค่อยจีค่อยเยีันไปท้องแก่แล้วจะคลอดก่อนค่อยจิไปตะกี้พร้อมขนาดได้ผัวเข้าฟิตเนสเดี๋ยวนี้บ่มีเวลาแล้ว ¡Au, au, au, a un a a ver. a ya. Mira, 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 ya, mira. Y sabes, él poco con, la, con Sape, la pierna loco sabe. mueve la mano, ¿eh? Sabes, sabes, ¿Sabe? sabe, sí. bien, Mueve todo el cuerpo. Oh, Que nos por ahora. Man, man. No, aquí, aquí, mejor, mira. Aquí, mejor, ven. Ahora tú, aquí. Ahí está, ahora, venga. อุนันูมิไงนะกิจกรรมยามว่างเดินออกกําลังกายเมื่อนี้อากาศมันค่อนข้างเย็นก็เลยว่พากันไปสาวายน้ำเอาเอาเอาสองแม่ลูกกาโรว่าซิย่า